ไม่ไปปล่อยช้างเล่นอะไร
ช้างเล่นอะไรครับ
เล่นสารพัดที่มันมี เก็บไว้นี่แหละมันกินเล่นสารพัด
อ๋อ
เป็นพลาสติก
ทำไมวันนี้มาถึงนี่ครับ มีเหตุอันใดครับผม
ไหนจะไปตัดรากไม้ออกจากที่บ้านปลูกช่องอยู่ละมันมีรากไม้อยู่นั่น
อืม มีรากไม้ด้วย
อืม
อืมทำไมไม่จ้างเขาครับผม
จ้างเขามันเสียเงิน
จ้างเขามาเสียเงิน
อืม
ไม่เอาไอ้บัวไปช่วยคุณตา
ช่วยไม่ได้หรอกงานอย่างนี้มันต้องงานคน
อื
ทำงานละเอียด
ม
ต้องคน
แล้วคุณตามายังไงนี่ไม่เห็น ไม่เห็นรถเห็นลาเลย
มามอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์
อืม
อ๋อ ที่จริงต้องได้ยินเสียงรถนะครับแต่คุณตามามอเตอร์ไซค์ บัวบานนี่ถึงกับนิ่งเลยครับเมื่อเจอคุณตาครับผม
ไอ้ คนที่มาจาก
อืม
ตรงนี้เขาจะมา เอาอาหารช้างมา
อืมเสียงลมนี่ แป๊บหนึ่งนะฮะ ตัวช่วยครับ อ่าเอาอาหารช้างมายังไงครับ
โทรหาคุณตาว่าจะเอาอะไรดีให้ช้างกิน
อืม
ก็เลยบอกว่าตา ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรดีก็ให้ประสานงานกับลูกกับหลาน
อืม
เสือสิงห์เขาคงจะรู้ดีมั้งอาหารวัน วันนี้อะไรขาดอะไรวันนี้อะไร มีเขาคงจะรู้
อืม
ถ้าจะให้ ตากำหนดว่าเอาอันนั้นนะเอาอันนี้นะคงจะไม่ดีเท่ากับที่เขา สั่งอาหารช้างทุกวันอะไรขาดอะไรมีตาก็ไม่รู้หรอกให้ประสานงานกับเขาดีกว่า
อืม อืม อืม
ว่า
บัวบานนี่หันหน้าหนีแล้วคุณตา
ไม่ ไม่รู้ว่าอะไรมัน
เขาโทรมาแล้วครับเขาจะมาพรุ่งนี้
โทรมาเขาจะมาพรุ่งนี้
แต่เขาเดี๋ยวผมจะหาให้
อืมให้จัดหาให้เขาบ้างจะเอาอะไร
ถ้าเป็น สับปะรดถามถามอยู่ว่าใครสามารถมาส่งพรุ่งนี้ได้สองรถ สองรถสิบสองรถหกล้อ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
คือเขาจะช่วยอาหาร
อืม
จะช่วยอาหารช้างเขาจะช่วยในลักษณะแบบไหนช่วยเป็นคันรถ หรือจะหรือบอกว่ามันมีคันสามพัน
อืม
คันแปดพัน
อืม
คันหนึ่งหมื่นห้าอะไรอย่างนี้ล่ะ
หมื่นสองหมื่นห้า
อืมมันมีคันเล็กคันใหญ่
อืม
เออจะเลือกเอาคันราคา สามพันก็ได้แปดพันก็ได้หนึ่งหมื่นห้าก็ได้แล้วแต่
อ้าว พูดจบยัง คุณตาพูดจบยัง
เลย
อืม
แนะนำว่าให้ประสานงานกับลูกหลานดีกว่าตา
อืม โอเคเรียบร้อยแล้วครับ คุณตางานช้างเนี่ยคุณตาจะไปด้วยไหมครับ
ถ้าเขาเชิญแล้วก็ไป
ฮะ
เขาจะเชิญเราไปไหม
เขาให้สมัครสมัครไปแล้วนะครับ
สมัครคน เฒ่าคนแก่จะสมัครไปยังไง
ไม่ใช่ให้ช้างสมัครครับ ให้ควานให้อะไร
ไอ้ช้างนั้นมันไปได้
อืม
เช่นบัวบานก็ไปได้
อืม
เป็นไปได้แต่ว่า จะให้ตาเนี่ย ไปด้วยพลักการเนี่ย
อ๋อได้ได้ได้ต้องดู
ไม่ได้ ถ้าเขาเชิญเออไปร่วมงาน
อืม
อะไรอย่างนี้เราก็ไป
ต้องมีเชิญอีก ทุกปีก็เชิญไหมทุกปี
มัน เขาไม่เชิญเราก็ไม่ไป
อ๋อ <chuckles>
ไม่ไป ไปทำไม
เออทำไม
ไปเดือดแดดก็ร้อนหนาวก็หนาว
แดดก็ร้อน
ลำบาก
เล่นตัวเล่นตัว
ตาว่าเออขอร้องไปร่วมงาน
ขอร้อง อืม
เราไปได้ให้ไปด้วยพละการของไม่ไป
อืม อืม
นั่น ไม่ใช่ว่าไม่อยากช่วย
อืม
ไม่ใช่ว่าไม่อยากร่วมอยากเหมือนกันแต่ว่าเราจะไปด้วยพละการมันไม่เหมาะสม
อืม อืม ต้องมีหนังสือเชิญมา
ต้องเชิญขอร้อง
อืม ขอร้องด้วย
ลองว่าเออไปร่วมงานเราไปได้
อืม เราไปได้ แล้วปกติเขา ให้ผู้เฒ่าผู้แก่ไปไหมหรือไปแค่ช้าง
ผู้เฒ่าผู้แก่ไปเขาก็ต้องบอก เขาก็ต้องกล่าวเขาว่าจะขอคนนั้นคนนี้ไปนะ
อื ม โอ้ตามปกติเขาจะขอมา
มันจะขอเขาจะเชิญ
แล้วเราก็ถ้าเขาขอมาก็ไป
ไป
ถ้าไม่ขอมาก็
ก็ไม่ได้ไป
ก็ไม่ได้ไปแต่ว่าอาจจะไปดูแค่ช้างตัวเองอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
อืม
แต่เราจะไปขี่ช้างนั่งช้างมันก็ไม่เหมาะสม
อืม ไม่เหมาะสม
อืมไม่สมควร
อืมเดี๋ยวบัวบาน บัวบานนี่หงอยเลยครับ พอคุณตามาทำไมนิ่งอย่างนี้
ถ้า ไปไปร่วมงานเฉยๆแบบเออทำ
บัว อืม
บวงสรวงอะไรอย่างนั้นเราไปได้
อืม
ได้
บัวบาน
อืม
นิ่งเลยครับ คุณตามา
จะให้ไปนั่งช้าง ทั้งวันเหมือนกับเด็กเขามันทำไม่ได้
อืม ทำไม่ได้
ได้
ต้องใช้คำเสียของแก่แล้ว
แก่แล้วไม่สมควร
ถ้าอย่างบัวบานเอาอยู่ไหมครับ
ถ้าไม่เอา
เฮ้ย เดี๋ยวคุณตาลองจัดสัก
เอา
สเต็ปเต้นสักทีหนึ่งนี่ฮะ
มันจะไปยากอะไรบัวบาน
เพราะว่า เอฟ ซี ไม่เห็นคุณตามานานแล้ว เผื่อบัวบานลืม นะครับ
ไม่ยากบัวบานบานอาปากหน่อยมานี่มา
โอ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
อาปากอาปากหน่อยมาอาปากเร็วอามาอาปากเร็ว
ยังไม่ทำอะไรเลยครับ
อาปากมานี่หน่อย
หาแต่เรื่องครับ
มานี่หน่อยมานี่หน่อยมานี่หน่อยถอยมาถอยมา
อุตส่าห์ไปไกลๆแล้วอะ
ถอยมานี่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 
นี่ นี่นี่ จะ
เอาวันดีก่อนเสียงเพราะๆก่อนเสียงดังๆเรื่อง
รำคาญนิดนึงนะผมกันเสียงลม โอ้โห ทำไมพ่อของไม่มีอย่างงี้บ้างลูก
เอาเต้นให้ดูหน่อยเต้นดูหน่อยทิ้งวิ่งติทิ้งวิ่งติ
เฮ้ย บ้านปะ
ทิ้งวิ่งติทิ้งวิ่งติ
ก็รู้ว่าใครมานะ
ทิ้งวิ่งติทิ้งวิ่งติ
นายพลแห่งบ้านเออยกมือขึ้นโอ้โหยานอีกแล้ว
ยกมือขึ้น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  ทิ้งวิ่งติทิ้งวิ่ง
พญายเสืออยู่ซื้อมาเป็นเจ้าเลย
ทิ้งอ่ะเต้นเต้นหน่อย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 ยกมือขึ้นทิ้ง
เฮ้ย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 โอ้โห
ทิ้งเต้นเต้นเต้นขาด้วยขาด้วยขาด้วยทิ้งวิ่งติทิ้งวิ่งติทิ้งวิ่งติ
ดูครับ เต้นสี่ขาแล้วไหมคุณตาจัดให้
ทิ้งวิ่งติ ทิ้งวิ่งติทิ้งขาดิขาดิดิขาดิเต้น
ไม่เอาไม่
ทิ้งลิงติทิ้งลิงติทิ้งลิง
ข่อยยอมแล้วพ่อใหญ่ข่อยยอมแล้วเอ้ยติงลิงติงติงลิงติง
ยกขา ยกมือสูงทิ้งลิงติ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 ทิ้งลิง
เอ้ย โอ้ โอ้โหบานออกสวยดิ อยู่ดีๆก็มีเรื่องอือหื
ไหนห่วงอยู่ไหนห่วงทิ้งลิงติยกมือขึ้นทิ้งลิงติทิ้งลิงติทิ้งลิงติ
อ ห่วง
ทิ้งลิง
ห่วงไม่รู้อยู่ไหนครับห่วง ไม่เป็นไรก็ได้ครับเอาแค่นี้ก็ เอฟ ซี รู้สึกตื้นใจแล้วฮะ เอฟ ซี รู้สึกตื้นใจครับที่ คุณตามาหานะครับ เอฟ ซี นี่ ดีใจแต่บัวบาน
ของใครเมื่อไรจะส่งต่อล่ะ
เศร้าใจ ของวรัญยูครับ
เมื่อไรจะ
เดี๋ยวเปิดครับแป๊บหนึ่งครับคุณตา คุณตามาจ้องอยู่นะครับ
เปิด
อ่ะคุณตาเปิดให้เลยก็ได้ครับถ้างั้น โอ้โห เขาส่งให้วรัญยูครับ จากคุณคุณดาวอะ อืม ตาระวังมีดนะครับ โดนมือ หื
วัดลูกมิตรโยม
มีบัตรหรือมีดอยู่ โอ้ย ก็ยังอยู่อีกนะ น่าจะให้แกไปตั้งนานแล้วยังให้แกมาเปิดของอีกนะบัวบานบ่น ยากคอยอีกนะ คุณตาอยู่นี่ค่อยระแวงนะรู้ไหม บัวบานระแวงนะอยู่ไม่เป็นสุข มันเป็นทุกข์ยังไงไม่รู้ มันเสียวหลัง มันเป็นงึกงึกงักงักมันเป็นบ่คึกบ่คัก จังซี่มันต้องถอนอ่ะคนละเรื่องแล้วครับ ไปเถิดพ่อใหญ่เจ้าจะอยู่นี่ซะกลับบ้านก็ได้ ไปเลี้ยงควายคุณตาก็ได้นะจ๊ะ บัวบานสบายดี บัวบานสบายดีโอ
เลิฟ้
อ๋อขนมขนมครับ
เลิฟสีจันทร์ อุ้มบุญ
พลอยทองเลิฟสีจันทร์อุ้มบุญ
บัวบาน บัวบาน
อันนี้อันนี้ของบัวบานครับคุณตานี่นี่บัวบานซ้อนเลยเหรอ
มาสอง
บัวบานสองอัน อ่ะเราให้บัวกินบอกว่าอีอย่างขนมอีอย่างอ๋อกินสักอันสองอัน เดี๋ยวแกะให้บัวกินสักอันสองอัน อ่ะ นี่พยายมี เป็นขนมไส้สับปะรดนะฮะ เดี๋ยวให้บัวบานชิมก่อน อืม ระวังโดนมือครับคุณตา
อ่า
อ่า
ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ส่งมา
อืม อืม
ชื่ออะไรเมื่อกี้นะ
ชื่อคุณดาว
คุณดาวขอให้โชคดีนะครับส่งอาหารมาให้
อืม
บัวบาน
บัวบานแล้วก็น้องๆช้าง
เอ่อ แล้วก็น้องๆช้างหลายๆเชือก
อืม หลายเชือก
อืมขอกุศลผลบุญ
แล้วก็ เอฟซี
จาก
ทุกคนที่ส่งมา
ที่ส่งมาทุกท่านทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจนมีพลานามัยแข็งแรงหูแจ้งตาใสหูทิพย์ตาทิพย์
อืม อืม อืมบ้านบอก จบยังบ้านหิวแล้ว พรคุณตานี่ประมาณ
อืมขอบุญบารมีช้างทุกเชือกจงบันดลบันดาลให้ครอบครัวผู้ที่ส่งอาหารช้างมาให้โชคดีตลอดทั้งปีทั้งชาติ
สองชั่วโมงนะครับถ้าไม่เอาแบบ แบบย่อ เฮ้ย กำลังมานะ โอ้โห กิน แซ่บอ๋อขอบคุณหลายๆด้วย เอฟ ซี อ่า อิ่มแล้วบัวบานอิ่มแล้วคุณตาไม่เป็นไร บัวบานบอกอิ่มแล้ว อิ่มแล้วกินแค่นี้ก็อิ่มแล้ว ไม่กินเยอะ คุณตารีบกลับก็ได้นะครับ นี่ อันนี้คือความในใจของบัวบานหรือเปล่าครับ ของพ่อเสือนั่นแหละ อยู่นานไม่ได้นะครับ หูหนวก อืม อืม ฮะ งาไปเล่นต้นยูคาเมื่อวานครับ ต้นยูคาอยู่กลางคันแทนา แต่ว่าเดี๋ยวคุณตาไปทำงานคุณตาต่อนะ ไปขุดรากไม้ของคุณตาต่อนะฮะ ก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ